คือภาพตรงนี้ซึ่งเป็นภาพโบ่
ใช
ราณมาก
ซึ่งเป็นภาพเก่าภาพประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะแม่คะอืม
อันนี้ ภาพประวัติศาสตร์หมดเลยเพราะว่าทีมเดียวแห่งแรกของเมืองไทยในโลกที่
ค่ะ ค่ะอืม
ฝรั่งเขารู้จักกันเนี่ยก็คือชื่อ White Mouse ก็คือหนูขาว
อ๋อก็เป็นชื่อของคาเฟ่นี้ด้วย
อ่ะ หนู
ใช่ หนูขาวจ้ะ
คำว่าหนูมาจากไหนคะ
หนูก็คือชื่อเล่นของพระองค์จุล
ค่ะ
ชื่อหนูใช่ไหมแล้วก็เลยมาตั้งทีมหนูขาว
อ๋อ
อ๋อซึ่งท่านก็คือหลงไหลในเรื่องของรถ่แข่งจนฟอร์มทีมอ่ย่างนี้เหรอฮะ
ใช ใช ใช่ ก็เป็นเหมือนผู้จัดการทีมเป็นเจ้าของทีมหนูขาวเลย
อืม อืม
แล้วก็ได้พระองค์พีระนะคะเป็นนักแข่งของในทีม
ค่ะ
ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยเยอะมาก ได้ถ้วยรางวัลเยอะมาก เดี๋ยวจะพาไปดูทางนั้นนะคะ
อ๋อที่เราเคยได้ยินว่าสนาม
อ๋อ
ใช่ใช่เนี่ยแหละ
พีระเซอร์กิตอย่างนี้อืม
เออ
เป็นคนไทยที่นำชื่อเสียงด้านการแข่งรถคนแรกของโลกอ่ะ
ของโลก
ใช่ แล้วก็เนี่ยได้คว้ารางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ อ๋อถ้วยรางวัล
นี่ลอน ใช่ได้ที่หนึ่งลอนดอนแกรนด์พริกนะคะ
โอ้ระดับโลก
ปีฉันไม่แน่ใจ หนึ่งเก้าสามเจ็ด นี่เดือนตุลา
เฮ้ยสมัยก่อนเขาเป็นวัฒนธรรมแบบนี้จริงๆมาที่ต้องมอบถ้วยให้กันแล้วก็ต้องมีการเฉลิมฉลองกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืม
ใช่ ใช่ ถูกค่ะแล้วพระองค์พีระอะหนุ่มๆหล่อมาก
ค่ะ อ่
สาวๆ
ใช่
า
ฝรั่งก็คือกรี๊ดมากนะคะ
ค่ะอืม
ฉันยังกรี๊ดเลย
ใช
อืม่
ค่ะ
ลองไปย้อนดูประวัติศาสตร์สิ
อืม
จ้ะ
ของพระองค์พีระ
จ้ะ
พระองค์เจ้าพีระ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมหล่อมาก
แล้วก็เอามาจัดแสดงไว้ที่นี่
ถูก ใช่และนี่ก็คือพวงมาลัยหนุมานนะ
อืม
อ่ะยังไง
คะ
คืออะไรอ่ะแม่
ก็คือเป็นพวงมาลัยที่พระองค์พีระใช้ขับเลยเป็นพวงมาลัยจริง ๆ ที่อยู่ในรถแกะออกมาเลย เนี่ย
อุ้ยซึ่ง
อ๋อ
คันนี้เลยคัน
รถแข่งสมัยก่อนพวงมาลัยใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ่
ใช แล้วก็สลักเป็นรูปหนุมานเป็นเงินแท้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีธงชาติไทย แล้วก็เป็นผ้าเช็ดเหงื่อของพระองค์เอง
อุ้ยตายแล้วเหรอ
โอ้ตาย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 ่ตายสาธุ
ใช เนี่ย แล้วก็ปักพีระด้วย
แล้วก็มีมีหมวกด้วยหมวกแข่งรถใช่ไหม
ใช่หมวกด้วยถูกต้องค่ะ
ลักษณะเหมือนว่าเอาสวมไว้ก่อนที่จะใส่หมวกกันน็อกอีกรอบห่นึ่งทรงแฟชั่นมาก
ใช่ ใช ถูกค่ะ เพราะว่ากัน กันพวกไฟเวลาไฟลุกอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม ฮะ อืมอ๋อก็จะเป็นผ้ากันไฟด้วยอะไรด้วย
ใช่
อ่าตรงนี้เห็นไหมก็จะมีโลโก้
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่นี่นี่
หนูข
ใช่ ห
นี่
าว
นูขาว
อืม ค่ะอ๋อ
อ่ะแล้วก็ประวัติต่างๆก็จะมีอยู่ตรงนี้นะคะถ้า
ใช่
จ้ะ
เกิดว่าใครอยากจะมา
ใช่ค่ะ ใช
อ่าอ่ารับทราบถึงรายละเอียด
่
ค่ะ
ต่างๆนี้ก็เข้ามาได้ที่
ถูกจ้ะ
แม่อันนี้ถ้วยรางวัลจริงเหรอ
วังจักรพงศ์
ใช่ถ้วยรางวัลจริง ๆ เลยที่ได้มาทั้งหมดจากการแข่งรถนะคะใช่
ฮะ นึกว่ามีแค่ทรงถ้วยแบบนี้ที่เราเคยเห็นมันมีเป็นชามอ่างอย่างนี้ด้วยนะขอโทษนะเนี่ย
ไม่ ถูก
อ๋อ
แบบเนี้ยโถโถชามอ่างอย่างนี้เหมือนใส่แซงเกรียอย่างนี้ว่าไปแบบนี้อะไรอย่างนี้อืม
ค่ะ ใช่ ใช่เนี่ยถ้าอ่านใกล้ ๆ ก็จะเขียนเลยว่า London Grand Prix แล้วก็ปีไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ
โอ
นี่ถูก
้
ปีสามแปดเหรอ
ใช่ อันนี้ปี สามเก้า ดูสิ ได้รางวัลเกือบทุกปีตอนที่ท่านแข่งอ่ะ
หนึ่งเก้าสามแปดเหรอแม่
ใช่ค่ะล
โอ้ตาย
ู ก
กี่ปีแล้วว่า
ตาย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 
เรายังไม่เกิดเลยเนอะ
แปด
เป็นร้อยนะ
หนึ่งเก้าสามแปด
ตอนนี้สองศูนย์สองสี่อ่ะ
สองศูนย์สองสี่หกแปดสิบกว่าปีเก้าสิบ
เกือบร้อยปีนะ
โอ้โ
ปี
คิดเลขเก่งนะโอ้
ใช
หเก่ง
โหอายุอานาม
่
มากเก่งมากจริงจริงจริง
ขนาดนี้คิดเลขเก่ง อืม
แล้วนี่ก็เป็นเรื่องต่างๆที่ท่านท่านตาเป็นคนเขียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่ไปแข่งรถต่างๆ
ค่ะ อืม อ๋อเหรอฮะ
ใช่ แล้วนี่ก็เป็นรุ่นลูกท่านตามาอีกก็คือคุณปู่ของคุณฮิวโก
อืม ค่ะ อ
้
อ๋
นะคะ
ื
อ
ม
ใช่ แล้วก็นี่คุณแม่คุณฮิวโก้นี่
ค่ะ แล้วนี่อะไรเป็นการ์ตูนเหรอแม่
ใช่ เป็นการ์ตูนท่านวาดเองอะไรเงี้ย
เออลักษณะโอ้น่าร
อ๋อเหรอ
คือโชคดีที่บ้านเนี้ยเป็นคนที่ชอบเขียนหนังสือ
ัก อืม ค่ะ
เป็นศิลปิน
เป็นศิลปินชอบวาดรูปอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะได้
ค่ะ
ประวัติเรื่องราวต่างๆที่ท่านเขียนมาถ่ายทอดแล้วมาคุณแม่หม่อมราชวงศ์นริศาเนี่ยก็เป็นนักเขียนอีก
อืม
อืม
ก็เอาต่างๆมา
อืม
rearrange ใหม่แล้วก็มาปรับปรับปรุงให้มันเข้ากับยุคเข้าสมัยเพิ่ม
ค่ะ
โอ้
อืม
ขึ้นอะไร
โห